วิธีรีเซ็ต ทีวีซัมซุงโดยใช้รีโมทนะครับ มีปุ่มกดดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าใครจะรีเซ็ตก็คือ Info เมนู ปิดเสียงแล้วก็เปิดนะครับ ย้ำทีนึงนะครับ Info เมนู ปิดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดนะครับ เรามาลองดู ตัวนี้ครับ กดที่ Info เมนูปิดเสียงแล้วก็เปิด เอาใหม่นะครับ Info เมนูปิดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิด เครื่องมาแล้ว ทีวีก็จะเกิดการตั้งค่าขึ้นมาครับ ผมตั้งค่าขึ้นมา แบบนี้ให้เราเห็นนะครับ เราก็สามารถที่ตั้งค่าได้เลย นะครับไปที่ Option นะครับ แล้วก็ไปที่ Factory Reset ตัวแรกนะ Factory Reset กดที่ Factory Reset นะครับ กดเข้าไป กด Reset นะครับ โทรทัศน์ก็จะทำการ Reset เข้าสู่โหมดโรงงาน แล้วเราก็ไปตั้งค่าตามที่ เราอยากได้นะครับ โอเคครับ ง่ายๆครับ ของซัมซุงเกือบทุกรุ่นเลยครับ